พระอรหันต์
อ่ามาดูท่อนโซโล่กลางครับเพลงนี้ครับ อยู่ใน key G นะครับเริ่มต้นด้วยสายสามก็สไลด์มาถึงช่องที่สิบสอง แล้วก็สไลด์สายสองช่องที่สิบสองมาสิบห้า ขึ้นมาสายสามที่สิบสอง ต่อมาช่องสิบเอ็ด แล้วก็มาเหมือนเดิมสายสองช่องที่สิบสองสไลด์มาถึงที่สิบห้า แล้วก็ดันช่องที่สิบห้าหนึ่งเสียง ก็มาสายหนึ่งช่องที่สิบห้า มาสายสองที่สิบห้า คลายลงมาแล้วก็ถอยมาช่องที่สิบสองคำว่า on สิบห้า สิบสอง pull off ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสี่ สิบสอง สิบสี่ สายสองที่สิบสอง ลงมาสายหนึ่งที่สิบห้าดันหนึ่งเสียง คลายลงมาแล้วขึ้นมาสายสองที่สิบสอง สายสามที่สิบสี่ ลงไปสายหนึ่งที่สิบห้าอีกครั้งดันหนึ่งเสียง คลายลงมา อ่าแล้วก็ดันสองครั้ง ดันหนึ่งครั้ง ขยับมาดันสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ดอีกครั้ง ถอยมาช่องที่สิบห้า คลายลงมา ถอยมาที่สิบสอง สิบห้า สิบสอง hammer on pull off สายสองที่สิบห้า อ่าจากนั้นถอยมาช่องสายสามช่องที่สองดันดีดสองครั้ง อ่าช่องที่ห้า สองครั้ง เจ็ด หลังจากนั้นสไลด์มาถึงช่องที่สิบหกสองสายสาม สายสองที่สิบเจ็ด สายหนึ่งช่องที่สิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบห้า แล้วถอยมาช่องที่สิบสี่ สิบห้า สิบสี่ hammer on pull off สายสองที่สิบเจ็ด สายสามช่องที่สิบหกอ่า อาจจะขึ้นมาสายห้าช่องที่สิบ สิบสไลด์ถอยหลังมาเก้า สิบ อ่าแล้วก็สายสองที่สิบสี่ที่สิบสอง สายสี่ช่องที่สิบสองครับ แล้วถอยมันขึ้นมาสายห้าช่องที่สิบ เก้า สิบ ลงมาสายสามช่องที่เก้าสไลด์มาสิบเอ็ด และดันครึ่งเสียง คลายลงมาเก้า แล้วก็ มาช่องที่สิบเอ็ดสไลด์มาถึงช่องที่สิบสี่ จากนั้นลงมาสายสองช่องที่สิบสอง สิบสามสิบห้า สายหนึ่งช่องที่สิบสอง สิบสี่สิบห้าสิบเจ็ด ด้านหนึ่งเสียง ด้านอีก ด้านอีก คลายลงมาสิบห้าหามาออนมาสิบเจ็ด สิบห้า โอเคนะครับ